มหัศจรรย์กรรมฐาน แก้เคราะห์ก่อบุญหนุนชีวิต ตอนวิธีเจริญกรรมฐานด้วยการนั่ง โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม วิธีนั่งกรรมฐาน จะเอาอย่างไรก็ได้ ขอให้นั่งแล้วทรงตัวได้ดี เช่น นั่งยกเท้าขึ้นมา ซ้อนกันธรรมดา ฝ่าเท้าทั้งสองอยู่ใต้เข่า เรียกนั่งขัดสมาธิสองชั้น หรือนั่งยกเท้าเอาขึ้นมาทับบนเท้าซ้าย ฝ่าเท้าขวาอยู่บนเข่าซ้าย ฝ่าเท้าซ้ายอยู่ใต้เข่าขวา เรียกว่านั่งขัดสมาธิราบ เมื่อนั่งเสร็จแล้ว หายใจเข้ายาวๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้ายาวๆ ท้องมันก็จะพอง หายใจออกยาวๆ ท้องจะยุบ นี่คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หายใจเข้าท้องต้องพอง เหมือนอย่างลูกโป่ง เป่าลมเข้าไปก็จะพอง มันต้องฝึกสำรวมสังวรระวังสติ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญ สำรวมตรงไหน ตั้งสติไว้อย่างไร เช่นการกำหนด พองหนอ ยุบหนอ นั้นจุดมุ่งหมายเพื่อดูลมหายใจ เอาสติเป็นหลัก ตามปกติแล้ว เราก็หายใจเข้าหายใจออกอยู่เป็นประจำ แต่ที่พระพุทธเจ้าสอนว่า รูปธรรมนามธรรมนั้น ต้องการที่จะให้เราเอาสติไปกำหนดจิต โดยควบคุมจิต ต้องหัดฝึกพองหนอยุบหนอ ให้ได้จังหวะเสียก่อน การฝึกพองหนอ เอามือคลำที่ดูที่ท้อง หายใจให้ยาว ฝืนก่อนทีแรก เราหายใจไม่ถูกระบบของมัน หายใจตามอารมณ์ที่เคยหายใจตั้งแต่เป็นเด็ก และเราต้องฝืนหายใจให้ยาวๆ เดี๋ยวมันจะคล่องแคล่วทีเดียว เมื่อทำคล่องแคล่วแล้ว เวลาหายใจเข้ากำหนดท้องพอง ใจที่นึกต้องให้ทัน อย่าให้ก่อนหรือหลังกัน หายใจออกท้องยุบก็เช่นกัน ข้อสำคัญให้สติจับอยู่ที่พองยุบเท่านั้น อย่าดูลมที่จมูก อย่าตะเบงท้อง แต่ให้รู้สึกตามที่เป็นจริง